ไปเพื่อนๆโอ้โห ดูดูดูควันห่วยห่วย ข้าวร้อนร้อน ว้าย โอ้ยเพื่อนๆเลยข้าวหมดหม้ออีกแล้ว สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆมาหาเก็บผัก วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวหรอกจะกินน้ำพริก เออเห็นเพื่อนใน YouTube เขากินน้ำพริก น่าอร่อย จะกินแจ่วปลาร้านี่ยอดมะระเริ่มยาวอีกแล้ว จะมาเด็ดเอายอดมะระ เนาะ โอ้นี่แตงกวา เดี๋ยวเก็บเก็บลูกนี้ก่อนถ้าไม่เก็บลูกนี้ลูกนี้มันไม่โต เอ้ย ได้กินมาเรื่อยๆเรื่อยๆดีจังเลย <laughs> นี่ดูดิ แขนงมันออกมาเรื่อยๆ โอ้ นี่เพื่อนๆว้ายนี่ว่าจะเอาอันนี้ไปต้มกิน มะระก็ได้แค่นี้ เดี๋ยวไปดูมะเขือหน่อยนึง สักลูกสองลูก <laughs> อยากกิน อยากกินเพื่อนๆอยากกิน อันไหนแกได้ยายเขาเลือกดูก่อน เดี๋ยวจะเก็บไว้ แกง อยากกินแกงไอ้อะไรนะ อ่าหลนปลาร้า อืมเดี๋ยวยายหาก่อนสักสองสามลูก อืมมีแต่ผักผักเขียวนะคะ มีแต่ผักเขียว เอออืม เดี๋ยวจะไปต้ม นี่มะระ ไป ต้มไข่หน่อยหนึ่งกินกับ แจ่วปลาร้า โอ้โหยไปไป นะคะ ต้มผัก ต้มไข่ นี่เพื่อนๆโอ้ย ข้าวร้อนๆ รอไข่ต้มผักต้มก่อน ดูข้าวยายโอ้ ไปเพื่อนๆโอ้โหยดูดูดูควันห่วยห่วย ข้าวร้อนร้อน ว้าย โอ้ยเพื่อนๆเลยข้าวหมดหม้ออีกแล้ว นี่ ได้เติมข้าวอีกแล้วนี่ <laughs> มาเด้อใครจะกินก็ตามมาเด้อ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ กินข้าวกัน ไม่รู้จะกินอะไรก่อน <laughs> อันนี้ก็อร่อยอร่อยนี่ หอมญี่ปุ่น โอ้ย หวาน ต้มจิ้มน้ำพริก ถ้าสดๆกินกับขนมจีน โอ้โหย เพื่อนๆว่า อืม แตงกวา เข้ากันมาก อืม เห็นเพื่อน ก็ทำ YouTube เหมือนกันเนี่ย เขากินเมื่อคืน เห็นดูคลิปเขา ว้ายมันเป็นเลย อร่อยอะมะเขืออยู่เนี่ย มันหวาน วันนี้กินอย่างมีความสุขเด้อ ไม่รีบ <laughs> คลิปยาวเดี๋ยวยายก็จะตัดออกนะ อืม นึกว่าแก่แล้ว เก็บไว้นิดนึง จะตำหล่นหล่นปลาร้า อืม แก่หรือยังเนาะเนี่ย ลูกอ่อนๆ อ่อนๆอร่อยเนาะ อืม ลืมไป โอ้เสียดายไม่กินแล้วเด้อมะระไม่กินละ ไม่กินแล้วมะระ พรุ่งนี้จะไป ไปหาเพื่อนคนไทย พรุ่งนี้จะไปหาเพื่อนคนไทย เขาซื้อสวน สวนที่ยายเคยถ่ายให้ดูที่ว่า คนที่อยู่ในเมืองแล้วก็จะไปซื้อสวนสวนเล็กๆ ไว้ไปพักผ่อนเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะ อืมเขาซื้อแล้วก็เช่าเขาเขาก็ชวนเพื่อนคนไทยไป ทีนี้ มันไม่มีห้องน้ำอ่ะเพื่อนอืม <laughs> แต่ยายกินยายก็ไม่เคยเป็นอะไรหรอกนะ แต่ก็กันไว้ดีกว่าแก่ อืม ลืมไป กินไปสองลูก อืม ฟักแมวแล้วพาตำส้มตำหวานหวานโอ้ยเพื่อนๆผักสดๆจากสวนมันอร่อยจริงๆอ่ะ ว้าหวานนะหวานหวานมะเขือเทศกับบีทรูทมั้งโอ้ยถ้าถ้ากินแบบนี้ ถ้ากินแบบนี้ทุกวันสงสัยผิวสวยน่าดูเลยนะ อืมอืม ยังไม่เป็น สามอาทิตย์แล้วยังไม่เป็นเลยไออากาศมันไม่ร้อนทำไข่อันนั้นอะไข่เน่า ไข่อะไรนะ ภาษา ภาษาอีสานเขาเรียก ไข่ห้าง ไข่ห้างห้าง <laughs> ภาษายายรู้จักแต่ภาษาเขมรปวงเจ้าสมก <laughs> เวลาไก่มันกก มันกก มันกกไข่ ให้ฟักเป็นลูกอะนะ ไอ้ไอ้ไข่ที่มันไม่ฟัก มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย อืม มันก็จะออกเน่าๆเนี่ยสองสามอาทิตย์แล้วเนี่ย ยังไม่เป็นเลยกำลังเป็นนิดๆอืม กำลังจะเป็นนิด แต่อันนี้ไข่ต้มธรรมดาเนี่ย อืม ขนาดยายมาตากแดดไว้นะ ยังไม่เป็นเลย บอกเพื่อนๆไว้ เพิ่งคิดออกตอนนี้ เอาข้าวไปตั้งไว้กัน ไกลๆ ถ้ายายเอาข้าวจานข้าวมาตั้งตรงนี้นะ ยายกินข้าวเยอะมาก เนี่ยเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เอง เนี่ยข้าวมันอยู่ทางโน้นอ่ะ มันต้องเอื้อมมือไปอย่างเงี้ย อืม เออ เพิ่งคิดออกเมื่อกี้เอง มันเป็นเองโดยอัตโนมัติ บางทีเราตั้งใจว่าเราจะกินผักเยอะๆเนาะ แต่ข้าวอยู่แถวๆนี้มันก็หยิบแต่ข้าว เออ ลองดูเด้อไม่เชื่อยาย เนี่ยยายเพิ่งสังเกตดูเมื่อกี้เอง สังเกตดูดิเวลายายกินข้าว ยายกินกับคำข้าวคำกับคำข้าวคำ อืม อืม แปลกเนาะ ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ มันอร่อยแตกต่างกันเลยนะ ไอ้ไข่นั่นน่ะ ขนาดเอาไปตั้งตั้งไว้น่ะ อืม อันนี้ ไข่ต้มมันก็ดู ธรรมดาธรรมดา แต่อันนั้นไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูก มันมีความอร่อยอ่ะ อืม เดี๋ยวไปหาเก็บไอ้นั่นอีก ลูกแพร ไปฝากเพื่อน อืม เสี่ยงมากเลยอ่ะเพื่อนๆนะ เก็บลูกแพรอ่ะ เมื่อวาน มันอยู่สูง เราเกี่ยวเอา เกี่ยวลงมา ตัวต่อมันอยู่ในนั้นอ่ะ อืม กลัวมัน นึกว่าเราไปทำลายมัน นึกว่าเราไปไล่มัน กลัวมันบินมา มาต่อยเราเนาะ กลัวกลัว เรามองไม่เห็นเนาะ มันอยู่สูง เนี่ยไอ้ต้นข้างหน้าเนี่ยนะ ต้นข้างหลังมันไม่สูง มันมองเห็นอยู่ ไอ้ต้นที่ยายถ่ายให้ดูเมื่อวานอะ ไอ้นั่นมันมองเห็นอยู่ อืม มะเขือมะเขือ อืม ลูกเล็ก แก่แล้ว อืม หอม กรอบ หวาน ขึ้นช่าย ฉุนนิดๆ ไปเพื่อนแค่นี้ละ บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ